สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะมาประกาศนะครับรับซื้อธนบัตรชนิดราคา100 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นธนบัตรรุ่นเก่านะครับด้านหลังนั้นเป็นช้างแดงแบบนี้ที่เรียกกันแบบง่ายๆนะครับด้านหลังนั้นจะมีรูปของอนุสาวรีย์นะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับแบบนี้รุ่นนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าทำไม Siam Channel ถึงจะประกาศรับซื้อให้ราคานะฮะตั้งแต่ 1,000 บาทไปจนถึง 5,000 บาทนะครับผ่านงานใช้อยู่ที่ 1,000 ถ้าไม่ผ่านงานใช้ 5,000 บาทนะครับแต่ว่าจะมีจุดความแพงอยู่นะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นอยากรบกวนนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายจาก Siam Channel ด้วยนะครับว่าจุดไหนที่มีราคารับซื้อนั่นเองครับเป็นแบบไหนอย่างไรถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูข้อมูลกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ นี่คือธนบัตรชนิดราคา100 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองครับซึ่งเป็นแบบที่ 12 นะครับที่หลายท่านก็เก็บสะสมกันอยู่นะครับก่อนที่นะครับเพื่อนๆจะฟังการบรรยายชี้จุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนอย่างไรรบกวนเพื่อนๆแอดไลน์ ID ไว้ก่อนครับนี่เป็น LINE ID ของ Siam Channel นะครับมีช่องทางติดต่อนะฮะ4ช่องทางฝั่งซ้ายเป็น QR Code นะครับฝั่งขวานั้นเป็นไลน์3ไลน์ด้วยกันนะครับไลน์ด้านบนนั้นสยาม 4466 ครับตอบสดกับเพื่อนๆนะครับใครมีปัญหาอะไรอยากพูดคุยกับ Siam Channel แอดไลน์สยาม 4466 ครับส่วนไลน์ด้านล่าง2ไลน์นั้นเป็นไลน์แอดตอบกลับอัตโนมัตินะครับหากของท่านไม่มีราคาหรือไม่ตรงสเปคที่เราต้องการนะครับขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับกับเพื่อนๆนั่นเองครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆทางบ้านนั้นส่งข้อความเข้ามาจำนวนมากนั่นเองครับเพื่อนๆครับก่อนที่นะครับเราจะไปดูธนบัตรนะครับที่เราจะรับซื้อนะครับว่าจุดไหนมีความแพงนะครับสภาพผ่านงานใช้เราจะซื้อ 1,000 แต่ถ้าไม่ผ่านงานใช้จะซื้อ 5,000 นะครับขออนุญาตครับแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะฮะใครที่มีนะครับเหรียญครุฑแบบนี้นะครับที่อยู่ในซองแบบนี้ของธนาคารไทยแห่งแรกนี้เราก็ยังรับซื้อกับเพื่อนๆอยู่นะครับเราซื้อแพงกว่าสภาพ UNC แบบธรรมดานะครับเป็นครุฑนะฮะสองพระองค์แบบนี้นะครับเป็นเหรียญวาระนั่นเองครับซึ่งเป็นเหรียญวาระธนาคารไทยแห่งแรกนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนั่นเองครับใครเป็นแบบนี้สามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับหลายคนก็นะครับสอบถามเข้ามาว่าเหรียญนะครับ5 บาทปี 2546 ที่ Siam Channel บอกว่ามีราคาเป็นพันนั้นเขาดูกันตรงไหนนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญที่มีราคาเป็นพันที่เรารับซื้อนั้นให้เพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้นะครับคือนะครับที่อยู่นะฮะหน้าของบอใบไม้นี่นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีขีดนะครับถ้าไม่มีขีดอยู่หน้าบอใบไม้นะครับแล้วก็นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับคือที่เป็นม้วนของเลข5เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนิดนึงนะฮะเพื่อทำความเข้าใจนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมนะฮะส่องให้ดูนะครับที่มีราคากับไม่มีราคาแพงนะครับถ้ามีขีดบอใบไม้แบบนี้เรารับซื้ออยู่ที่นะครับถ้ามีขีดหน้าบอใบไม้แบบนี้นะครับที่เป็นกระเบื้องนะฮะถ้ามีขีดแบบนี้เรารับซื้ออยู่300ถึง400 บาทนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับเพื่อนๆครับถ้าไม่มีนะครับหน้าบอใบไม้แล้วก็ช่องตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆครับช่องของม้วนของเลข5นี้นะฮะม้วนของเลข5เนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับช่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับเห็นไหมครับปกติแล้วนะครับที่หาชมได้ง่ายก็คือนะครับจะมีนะครับขีดอยู่ในม้วนของเลข5ถ้าไม่มีขีดอยู่ในม้วนของเลข5แล้วก็ด้านหน้าบอใบไม้นั้นนะครับเรายินดีที่จะประเมินราคานะครับปี 2546 แบบนี้ธรรมดานี่แหละนะครับเป็นพระเศียรกลับแบบธรรมดานี้ในราคาสภาพสวยๆ 1,000 บาทครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้แบบที่มีขีดหน้าบอใบไม้นั้นจะซื้อในราคา 300ถึง400 บาทนั่นเองครับมาดูกันครับในส่วนของข้อมูลของนะครับธนบัตรชนิดราคา100 บาทเขาดูกันตรงไหนนะครับที่ทำให้มีราคาแพงขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตดูตามที่ Siam Channel แนะนำครับ 2.5 พันบาทครับ นี่คือธนบัตรชนิดราคา100 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นแบบที่12ครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9ครับมีหมวดตัวเลขอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างนั้นเขียนคำว่ารัฐบาลไทยและก็100 บาทครับเป็นแดงๆแบบนี้แน่นอนครับธนบัตรรุ่นนี้ไม่มีออกมาใช้จ่ายแน่นอนครับนักสะสมนั้นเก็บสะสมกันแล้วเนื่องจากว่าสภาพใหม่ๆก็มีราคาเกินหน้าธนบัตรแล้วนะครับแต่นะครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นจะมีอยู่2หมวดด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับราคาก็จะแตกต่างกันคือนะครับจะมีหมวดนะฮะที่เป็นนะครับเรียกว่านะครับ6หลักและก็7หลักนั่นเองครับซึ่งด้านหน้านั้นบางธนบัตรนั้นจะมี1เลขนะฮะ1หลักตรงนี้แต่ด้านหลังนั้นจะมีทั้งหมดนั้น7หลักนะครับแต่ว่านะครับที่เขาเล่นหากันคือนะครับที่มีหมวด2หลักแบบนี้นะครับที่เป็น6หลักแบบนี้ด้านหลังเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่านั่นเองครับแต่วันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาดูจุดสำคัญกันครับว่าเป็นแบบไหนมาดูด้านหลังกันก่อนครับธนบัตรใบนี้นะครับเป็นอย่างไรครับ นี่คือด้านหลังของธนบัตรชนิดราคา100 บาทบาทที่ 12 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับด้านหลังนั้นจะเป็นนะฮะพระรูปของนะครับอนุสาวรีย์นะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับแล้วก็นะครับมีราคาบอกก็คือ100 บาทมีพระครุฑพ่าอยู่บริเวณนี้นะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นธนบัตรช้างแดงที่เรียกกันแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าจุดความแพงของธนบัตรรุ่นนี้มีอยู่จริงครับมาดูด้านหน้าครับดูแค่2จุดก็จะมีราคาผ่านงานใช้ 1,000 ไม่ผ่านงานใช้ 5,000 Siam Channel ซื้อนะครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับดูจุดสำคัญตรงนี้ที่ Siam Channel บอกนะครับเพื่อนๆครับดูให้ดีนะครับดูตามที่ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับสิ่งที่เพื่อนๆควรสังเกตนั้นคือนะครับ หมวดตัวเลขครับคือหมวดตัวเลขนะครับต้องเป็นนะฮะนี่เกือบแล้วนะครับเลขนี้เกือบแล้วนะครับเป็น29นะครับแต่ว่านะครับหมวดตัวเลขที่จะรับซื้อนั้นเพื่อนๆสังเกตดูครับขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับ หมวดนี้เลยนะครับคือ 92P นะครับเพื่อนๆจำ3ตัวนี้ไว้ก็พอนะครับจำ3ตัวนี้ไว้ก็พอนะครับ 92P ครับด้านบนครับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีนะครับตรงนี้นะครับด้านบนนะฮะถ้ามีนะครับแบบที่ขึ้นภาพหน้าจอให้ชมอยู่นะครับแบบนี้นะครับเรายินดีรับซื้อนะครับแล้วก็จุดที่2ครับเพื่อนๆครับสังเกตดูครับขึ้นภาพหน้าจอให้ชมเป็นลายเซ็นครับเป็นลายเซ็นของสมหมายนุกูลครับนี่ฮะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นลายเซ็นของสมหมายนุกูลซึ่งเป็นลายเซ็นขนาดเล็กนั่นเองครับ นี่ครับดูแค่2จุดนี้นะครับเพื่อนๆครับสามารถที่จะทำให้ธนบัตรราคา 1,000 บาทนั้นสูงถึง 5,000 บาทได้ทันทีครับ นี่ครับดูแค่2จุดนี้พอเลยนะครับก็คือนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านบนนะฮะขึ้นภาพหน้าจอให้ชมด้วยประกอบไปด้วยนะครับขึ้นภาพหน้าจอให้ชมด้วยนะครับคือนะฮะหมวด 92P ครับด้านล่างนั้นนะครับเป็นนะฮะลายเซ็นของสมหมายนุกูลนะฮะซึ่งเป็นลายเซ็นขนาดเล็กนั่นเองครับดูแค่2จุดนี้ครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้ผ่านงานใช้ Siam Channel ซื้อในราคา 1,000 ถ้าไม่ผ่านงานใช้นะครับซื้อในราคา 5,000 บาทครับใครมีก็สามารถติดต่อทาง Siam Channel มาได้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราและเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ